สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่ปันเพิ่นนอนสมาธิเด้อนะครับได้เลข สามตัว สองตัวพี่น้องนะครับฝันเห็นพญานาค มาบอกเลขนำเป็นตัวใดเฮาลองไปติดตาม ฝันโค้งสุดท้ายด่วนๆของแม่ปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับแม่ปัน
สวัสดีครับยายปัน
สวัสดี
สวัสดี
มาตามสุดท้ายของสุดท้ายนี่ละบัดนะครับ
ถ้าเดี๋ยวเลขออกแล้วเนาะ
เออเลขสวกแล้ว
ให้มันได้สุเทียนะล่ะ
เลขสวกแล้วผู้ใดเห็นก็สิหามีโชค อืม ว่ามันแปลกนะวันนี้ยายว่าพอฝันแต่ว่าได้นอนสมาธิได้ว่าซั่น มันเป็นจังไดยาย
บ่ได้ฝันไหม มันก็ว่าบ่ได้ฝันตัวเนาะคันบ่ได้ฝัน
อืม
อืม
คันฝันจั่งซี้เราแก้ไปจั่งซี้เราตีมันก็แม่นนั่นเลยเป็นมั่นใจ อันนี้เลยเป็นสมาธิ แล้วแบบว่ามันเป็นอันนั่นมาแบบนั้นเอาโลด
โอ้มันเป็นเห็นใน
เว้ย
ฝันในนิมิตในสมอง
เออ มันเป็นอยู่ซื่อๆ เอ้า กูคือนอนบ่หลับซั้นเดะข้อยว่าเมื่อคืนนี่
อ๋อ มันโพดกาแฟติ
เฮ้ย ข้อยบ่เคยแตะต้องแนวหมู่นั้น ข้อยบ่เกี่ยว
หรือมันโพดหมาก
โพดหมากก็บ่โพดดอก
อืม
เป็นจั่งใดอั่น
อ่า
ได้ได้มานี่ได้แบบใดบัด
ได้มาแบบใดติ นอนข้อยก็นอนสมาธิเนาะ บัดนี้ นอนไปนอนมาตาข้อยก็ หลับลงซี้ล่ะ ธรรมดาข้อยบ่หลับตาเดะ
อืม
บัดมื้อคืนกับมื้อคืนวานข้อยนอนสมาธิ
ครับ
ข้อยเลยว่า โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย ห้าหมื่นข้อยสิไปหาไส แต่กี้ข้อยบ่ยากจักเม็ดหลานไปเรียนสองคนข้อยก็ส่งจบเบิดแล้ว บัดนี้ข้อยบ่มีเงินจักบาทข้อยไปหาเงินบ่ได้ข้อยย่างบ่ไหว ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยนอนละนอนข้อยก็
โอ้ มันรู้จักเว้าคักแท้
อยู่จั่งซี้ล่ะตลอดนั่นล่ะ
อ่า อ่า
ครับ
บัดนี้จั่งนอนไปนอนมา คือจั่ง คือเห็น ซอหัวพญานาคเห็นไหม
อืม
อืม
มื้อ มื้อคืนวานคือเห็นหัวซอพญานาคขึ้นมาจั่งซี้งามงาม
ครับ
ข้อยก็เลย นั่นอยู่ บัดนั้น พัน เป็น เก้าเก้าพะนะ
อืม
เห็นคือหัวพญานาคหลายๆหัวบ่ยาย
โอ้
เออ
มันก็คักเห็นเป็นเก่าๆ
เออ สิบ้านนั้นก็ว่า เป็นเก้าเก้า เอ้า ถ้าเก้าพญานาคแม่นเราฝันมันก็เป็นจั่งซั้นอยู่ มันก็แม่นมีเก้า
โอ้
ข้อยก็ฝัน
ครับ ครับ
อืม
นี่ล่ะเที่ยที่สอง เที่ย เที่ยที่แรกข้อยไปเฮ็ดธุรกิจสายตรง
อืม
อั่น ประธานนั่นเขาเจ้าออกรถใหม่
ครับ
เพิ่นเลยเว้าสู่ข้อยฟัง ข้อยเลยมาสมาธิอยู่เรือนตื่นยามเช้าไปศูนย์เด้บัด เพิ่นเลยว่าแม่ว่าซั้น เจ้าได้เลขตัวใดพะนะ เจ้าได้บ่ ได้อยู่ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ อั่น ได้หยังล่ะ ข้อยก็ได้เก้าเก้านั่นแหล้ว พอดีผมไปออกรถมา พญานาคนี่ย่องหัวรถเขาหมุนหมดเขาขี่มาเขาก็ล้างเด้เขามาข่อยเบิ่งมาก็ซื้ออยู่ศูนย์เขาก็ถือเบิดทุกคนนี่
เออ โอ้
นี่แหละเที่ยที่สองอันแบบว่าบ่ได้ฝันเนี่ย
อืม
อืม
แต่ว่าคิวบ่คิวข่อยบ่รับรองเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวสู่ฟัง
<laughs> เออข่อยเว้าสู่ฟังอยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็บ่ซื้อ
ครับ
เพราะว่าเลขมันหลายประตูแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันสิออกลาวห้าน้อยอีหยังเลขอันนี้เฮาก็ได้ไปจังซี่
อืม
ครับ
คันคันข่อยฝันนี่มันจำกัดเขาสิบอกว่าเลขรัฐบาลไปจังซี่
อืม
อ๋อ
มันก็แม่นโลดเด้เนาะรวย
เออ
บาดใดก็เลย
เอาความมันขึ้นก็ได้ไหมอีกเหรอยาย
ฮะ
ก็ได้อีกต่อกันอีก
เอ้า มื้อคืนนี่ได้สามพุ่นแล้วมื้อคืน
เจ้
เที่
เออ อืมมื้อคืนได้สามที่แรกว่าสี่ศูนย์ว่าซั่น
อืม
บาดนี้ก็นั่นไปบาดนี้เลยว่าสี่หกหนึ่งว่าเด้เนี่ย
โอ้สี่หกหนึ่ง
เออบัดเฮ็ดไปอีกได้บัดเอากูก็สิอยากนอนบัดนี้ข้อยว่าก็ก็เฮ็ดไปคือยังสิอยากนอนก็บ่อยากนอนบัดนี้เลยว่าเจ้าของเลขนั่นอายุเจ็ดสิบสี่พะนะว่า
อื
อืม
ม
อืม เขาบอกอีกทีนึงว่าเจ้าของเลขเจ็ดสิบสี่
เอออายุเจ้าของเลขเจ็ดสิบสี่ปีพะนะข้อยเอ้ามานั่นบ่อยากนอนไหมได้ลุก
อืม
อืม
นั่งพอ <laughs> กูคือเป็นจังซี่ซั่นเด้ข้อยว่า
อืม
มันแม่นอีหลีบ่น้อบัดนี้
ช่วงไหนช่วงดึกๆหรือช่วงรถสีแจ้ง
ช่วงเลาะที่อันเนี่ยนะหกทุ่มเนี่ยข้อยเข้านอนหกทุ่มตีหนึ่งดิข้อยจัง
ช่วง
อืม
เข้าไปในมุ้งบ่ซั่นข้อยก็อยู่หัน
อืม
ข้อยเข้าจังซั่นซุมื้อ
พ่ออยู่เดี๋ยวนี้อยู่ผู้เดียวสิ
ก็อยู่กับเขานั่นล่ะ
ก็ลูกเขาหลานนี่ละ
โอ้ก็รู้แล้ว
แต่ว่าผู้หนึ่งก็ไปทำงานเนาะเขาก็ไปทำงานยามคืนก็ต้อง
มือแรก
โอ้
แจ้งแล้วเขาจังว่า
มือก้อนนี่ยายได้เก้าเก้า
อืม
มือขึ้นนี่ได้นนอนสมาธิเขาบ่
เออ
เลยได้สี่หกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ได้สี่ศูนย์
อืมสี่ศูนย์ขึ้นก่อนงวดที่แรก
ครับ เออ
เห็นที่ศูนย์ว่าสี่ศูนย์ก่อน
แล้วบัดนี้ต้องว่าอายุเขา
บัดนี้อยู่ต่อมานี่เลยมันเห็นสามตัวนี่
เออ
บัดสุดท้ายบัดเอ้ามันสมาธิหลายแท้
เออ
เด้ในในสมาธิดอก
อายุผู้บอกเจ็ดสิบสี่เด้อ
มันว่าไหนเออบ้านนั้นแหละว่าเจ็ดสิบสี่ปีผู้เป็นผู้บอกเลขนั่น
อื
อ๋อ
ม
หางวางสั่นเอาโลดเนาะ
เอาสั่นละพี่น้องนะครับ ก็ชัดเจนแล้วเนาะ
อืม
เลขย้ายงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นนอนสมาธิเด้อนะครับเพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่นว่านะครับผู้ใดมักก็ต้องซื้อเนาะ
ผู้ใดมักจังซื้อ
ครับขึ้นแรก
มักตัวใดซื้อตัวนั้นละอย่าแต่ว่าให้หลายตัว
ก็ ขึ้นวันที่สามสิบเนาะเออแม่นขึ้นวันที่หนึ่งย้ายได้เก้าเก้าเพราะว่ามื้อนี้วันที่สองเนี่ยก็ต้องเป็นขึ้นวันที่หนึ่งแม่นบ่แม่นล่ะ
มื้อนี้วันที่สองแล้ว
เออก็จะเราขึ้นวันที่หนึ่งได้เก้าเก้ามาเลยได้กันให้นับเป็นหกหกเด้อนะครับ แล้วก็ย้ายมาฝันเมื่อคืนเนี่ย บ่แม่นฝันดอกเพิ่นนอนสมาธิ คือมีคนบอกเพิ่นว่าหก สี่หกหนึ่ง แล้วก็สี่ศูนย์ อายุผู้บอกนี่สี่เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เนาะ
เออ
เอานะครับประมาณนี้แหละนะครับ บ่ได้มักนำเลขนอนสมาธิยายถ้ามักนำก็จัดหนักเด้อนะครับยายว่ายายได้ส่งหลานเรียนมหาลัยพอมีเงินส่งนะครับเพิ่นว่าก็เอาความฝันแบ่งปันให้ผู้ใดเห็นโค้งสุดท้ายตัวนี้ มักนำก็จัด โลดนะครับหนักๆนะครับหามัน
ผู้ใดมักก็ซื้อผู้ใดบ่มักก็อย่าซื้อเพราะว่าเฮาบ่ส่องเห็นไหมเนาะ
อืม สี่หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ครับ
ครับ
มันยังเป็นมาจั่งซั้น
เมื่อกันตาซ่องเห็นไปนี่สิภาพจูงแขนไปเล่นไฮโลอยู่
<laughs>
อืม
แต่ว่าเก่าๆนี่ไหมผมเรียกข่อยก็มักทางฮานอยทางลาวพุ่นแหล้ว
เด้
ลาวติ
แล้วแต่สิซื้อวัน
อืม
เลขเลขบ่งามสิมักออกลาวได้เลขเก่าๆเลขเบิ้ลจังซี่เนาะ
เถาะ มันสิออกไปไสก็สร้าง
เพราะว่าลาวก็สิออกมื้อนี้บ่แม่นติ
เออ
ผู้บอกเลขนี่เจ็ดสิบสี่
เลข
เออ
แล้วผู้ถือบอกเลขผู้ใดเลขบอกนี่อายุหลายปานใดมัน
ฮะ
อายุยาย
ข้อย
อ่า
ข้อยได้เจ็ด เจ็ดสิบหยังเลย เจ็ดสิบแปด
เออ
แม่นบ่
เออ
พศหกสิบแปดนี่นะเมา
อืม
ครับ
อืม
อ๋อ
บ่ถือแกแม่ตุ้ยทนายติคือว่าหนึ่งหกหนึ่งกันแม่ตุ้ย
ได้หกหนึ่งคือกันได้ฟัง
หนึ่งหกเนาะแม่ตุ้ยแม่
หนึ่งหกกับหนึ่งห้าติสองตัว
อืมถือกันนี่เลยเนาะ
ลูกชายก็มักเลขหกหนึ่งคือกันเด้เนาะ
เต้
เออมันมาเห็นพ่อชายอยู่ในน้ำสี่คนเด้พากันตีอยู่มื้อนั้นเด้
อืมเอา ว่าข่อยตีให้เราได้ในสามตัว เดี๋ยวลงบ่บ่ได้ไม่ตุ้ยบ่ได้ลงคลิปเนาะ เขาบอกเขาบอกกันเลขเล่าเด้อเนาะ
บ่อันพ่อหมู
เออเขาบอกกัน
พ่อหมูมามีอยู่เด้ยัง
แต่ว่าข่อยลงให้เด้อสี่หกหนึ่งเนี่ย
ที่ที่
อืม
หรือหนึ่งหกสี่นี่แหละข่อยลงอยู่
มันฝันว่าพ่อชายอยู่ในน้ำอะย่าสี่คนเท่านั้นมันเลยละ
เป็น
อืม
ตีพ่อชายหกก็เป็น
พอใช่
หกเป็นห้า
จมน้ำมันเลยลงไปซอย
สี่ สี่คน
เอาขึ้นมาสี่คน
เขาเลยตีสี่หกหนึ่งก็ได้
อืมแต่ว่าคลิปนี้เขาลงยินดีเล่าเด้อข่อยจำได้อยู่
อืม
เขาเขาลงคลิปสั้นนี่เนาะ
แม่น
เออลองคลิปสั้นมัน
สี่หกหนึ่งนะครับก็เป็นความฝันลูกไส้พอลี่เนาะ
วันนี้เลขเล่าแล้วมาออกเก่าหนึ่งเนี่ยก็
ๆครับครับ
เออลูกไส้เอาเก้าหนึ่งอืมแม่นเด้อ
ถือว่าแม่นอยู่เด้นะมันออกเก่าหนึ่งลงเลขเล่าหก
แต่ว่ามาตรงกันเลขสามตัวใหญ่ไหม
อืม
ไอ้บ่แม่นได้บ้างวันเนี่ย
ลงลงเลขเล่าหกหนึ่งมันมันออกเก่าหนึ่งยังไม่ได้
เอา เขากันหลายคนพี่น้องเขาทั้งแม่ปันเขาทั้งแม่ตุ้ย นะครับเลขหกหนึ่งเนี่ยแต่ว่าแม่ปันได้สามตัวนี่สี่หกหนึ่งเด้อนะครับกับสี่ศูนย์อายุผู้ฝันเนี่ยเพิ่นบอกว่าสิอายุผู้บอกเลขเจ็ดสิบสี่ เอาก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ด่วนๆ ผู้ใดเห็นก็ฝากไปซื้อนะครับมักน้ำให้โชคมันลำรวย สุขสุขคนโชคมันก็อย่าลืมย้ายเด้อนะครับสิหาเงินส่งหลานเรียนมหาลัยว่าซั่นเพิ่นว่าจะได้ใช้เงินหลายหมื่นอยู่ ผู้ใดมักน้ำก็สามตัวจัด เน้นๆไปเลยสี่หกหนึ่งเนี่ย ซื้อหน่อยได้หลายเนี่ยเอาลองเบิ่งคนละห้าสิบยี่สิบมันก็ประมาณนี้ตัว หาได้สามตัวเนาะยายเนาะ อ้าวผู้ใดโชคมานับยายก็อย่าลืมคุณยายเด้อนะครับเป็นสะพานบุญให้แม่ปันในงวดนี้เฮงๆมาปังลำลำด้วยๆสู่สุขคนเด้อนะครับเป็นเลขนอนสมาธิบ่แม่นเลขฝัน อืม
มันฝัน
ครับ
สุเทียนี่ฝันกับบักรวยดอก
สมาธิมันยากที่ว่านอนสมาธิสิได้นี่
อืม อืม
นั่งว่า
นอนไปแล้วมันก็
มัน
มีแนวมาสู้เนาะ
ก็เบ้ยจนว่าข่อยเฒ่าปานนี้เนาะข่อยก็บ่
เลี้ยวเห็นติ
มันจะสองเทียนไม่ใช่เทียสองเนี่ยนะ
นั่น เออ
อืม
เที่ยวแรกเขาเขาเก้าเก้าเขาอยู่
อืม
เดี๋ยวนี้ก็คงสิมาอีกเนาะ
ครับ
ว่าเป็นรัฐบาลไทยก็คงเป็นลาวที่เนาะเก้าเก้าเนี่ย
ก็แล้วแต่สิแยกหมองซื้อผู้ใดมักหมองใดก็ซื้อ
อืม แต่ว่าอันนี้มักน้ำอยู่นี่เลขง่ายเนี่ย อันสี่หกหนึ่งกับสี่ศูนย์กับเจ็ดสี่เนี่ยเอาจบๆมันๆพี่น้องสู้ๆทุกคนสวัสดีครับ
คันเฮามักรัฐบาลเฮาก็ซื้อสามโตน่ะ